ภาวะปิติสุขคืออะไร คือความรู้สึกสงบสุขอิ่มเต็มภายใน จะสังเกตตัวเองได้ว่า คุณไร้ซึ่งพลังงานด้านลบในขณะดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความกลัว การตัดสินวิจารณ์สิ่งต่างๆ รวมถึงความโกรธ คุณจะเป็นความรักและความเมตตาโดยเนื้อแท้ และจะเต็มไปด้วยพลังงานด้านดี เช่น รู้สึกเห็นคุณค่า ขอบคุณสิ่งต่างๆ แม้ใบไม้เล็กๆที่ร่วงหล่น คุณก็ยังเห็นคุณค่ามันได้ ในตอนนี้กฎแรงดึงดูดจะทำงาน เพราะคุณมีแรงต้านทานน้อยมาก พูดง่ายๆว่าคุณอยู่ในโฟลว์บนแล้ว ไวเบรชันของคุณสูง และอยู่ในแนวเดียวกับ Vortex สิ่งดีๆที่คุณเคยปรารถนาหรือเคยเสพจะเข้ามาสู่ประสบการณ์ ยอดขายจะเข้ามาสู่ธุรกิจของคุณโดยอัตโนมัติ แล้วต้องทำอย่างไร การลดแรงต้านทานในชีวิตและจิตใจ จะทำให้ไวเบรชันของคุณอยู่ในแนวเดียวกับตัวตนภายใน สงบจิตนั่งสมาธิ เข้าเงียบ สม่ำเสมอ จิตใจที่ไม่สงบ ไม่อาจนำความสุขและความว่างมาให้ รวมถึงการใช้ชีวิตใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แท้จริงแล้วคือการอยู่กับตัวตนภายในของคุณเอง หยุดตัดสินและวิจารณ์สรรพสิ่งในขณะดำเนินชีวิต ไม่ว่ารอบตัวคุณจะเป็นเช่นไร คิดให้น้อย คิดในเรื่องดี ตามเสียงภายในให้มาก ถ้ามีความคิดลบให้ตัดทันทีทันใด แล้วไปโฟกัส และคิดเรื่องอื่นแทน ความสุขของคุณคืออะไร จงทำสิ่งนั้น ความสุขของคุณคืออะไร ต้องหาให้เจอ ไม่จำเป็นต้องเป็นความสุขที่สังคมกำหนด อาจจะไปเที่ยว การรีแลกซ์ต่างๆ ไปดูหนัง ฟังเพลง ทำงานไป ทำงานที่ชอบ ร้องเพลงไป หรือนั่งชิลร้านคาเฟ่ดีๆสักที่ สังเกตว่าเวลาที่เราไปเที่ยวเงินจะเข้า จงให้ความสำคัญและเคารพความสุขของคุณเอง จงทำสิ่งที่คุณต้องการทำ เพราะแท้จริงแล้วความสุขของคุณก็คือการจูนกับตัวตนภายในโดยอัตโนมัติ และนี่คือ The Power of Feeling Good ตามที่อับราฮัมฮิกส์เน้นสอนพวกเรานั่นเอง ขอขอบคุณเพจสัจธรรมแปลให้แล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาฟังค่ะ สวัสดีค่ะ